นี้ในประเด็นมองท่าทีของไทยตอนนี้ค่ะแต่ละท่านมองว่าเป็นไปได้ไหมคะว่าคสช.อาจจะเริ่ม ตอนนี้ใช่แหละว่าเริ่มที่จะคิดแล้วว่ามันดีต่อไทยหรือเปล่า
คือคือ
อาจจะยกเลิกเลยสำหรับกฎอัยการศึก
คืออย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะครับว่า หนึ่ง การบทบาทของเดนิสรัสเซนเนี่ยซึ่งเราคิดว่าเป็นคำสั่งของบารักโอบามาเนี่ย ไอ้ข่าวเรื่องที่ว่าไอ้ อาเซียนเก้าชาติเนี่ยก็ขอร้องให้มาเนี่ยมันเป็นยังไงมันจริงเท็จแค่ไหน
อืม ค่ะ
น่าคิด
ข้อที่สอง ไอ้ทางท่านทูตที่วอชิงตันเนี่ยรายงานมาให้ทราบหรือเปล่าว่าไอ้ไอ้
ถูกเรียก
ค้อน ตูมต่อไปเนี่ยมันหนักกว่าเดิมนะ
อื
ถูกเรียกเข้าพบ
มัน
ม
ไม่คิดก็ต้องคิดนะเพราะว่า
ค่ะ
ขนาดเศรษฐกิจ ตรุษจีนยังแย่ขนาดนี้ <laughs> เศรษฐกิจ อะไรต่ออะไรมันจะแย่ขนาดไหน
ค่ะที่น่าสงสัยเนี่ยค่ะคือประเด็นว่าอยู่ดีๆทำไมถึงเริ่มมีการทบทวนเรื่องกฎอัยการศึกทั้งที่ก่อนหน้านี้ท่าท่าทีของไทยนี่แข็งกร้าวเลยนะคะอย่ามาแทรกแซงทูตลงภาคอีสานไปจังหวัดเลยเหรอสั่งหน่วยงานด้านความมั่นคงจับตาแล้วก็มีอ่าเนี่ยค่ะ พลอยเนี่ยนะคะค่าพลอยเนี่ยค่ะก็ออกมาพูดกันเยอะแยะมากมายแต่อยู่ดีทำไมในช่วงปลายสัปดาห์ถึงมีการเปลี่ยนท่าทีไปเร็วขนาดนั้นมองว่าอะไรคือปัจจัยที่อยู่ดีๆทำให้ทางไทยเนี่ยค่ะเปลี่ยนท่าทีคุณสุภเกียรติ
เพราะว่าเมื่อท่านเมื่อท่านหายโมโห อารมณ์เย็นลงก็คิดได้
อ๋อ
ถึงได้บอกว่าลองไปดูซิมีกฎหมายอื่นอะไรไหม
อื
นะที่จะมาแทนกฎอัยการศึกอันนี้มันเป็นสัญญาณชัดๆที่ดีมากอันหนึ่งนะ
ม ค่ะ
ในทางการเมืองหมายความว่า ไทยเราเนี่ยอยากจะยกเลิกกฎอัยการศึกแล้วแล้วคนที่พูดเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดา
ค่ะ
คือหัวหน้าคณะปฏิวัติและนายกรัฐมนตรีประเทศไทย
อืม
ชัดๆเลย
ค่ะ
นะฮะตัวอย่างอีกอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าในระหว่างสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวขึ้นที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยการยกร่างเข้าโครงร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะมีขึ้นนั้น มันจะต้องเสร็จสิ้นในวันที่ สิบเจ็ด
ค่ะเมษายนค่ะ
เมษายน นะต้อง สิบเจ็ด เมษายน จะติชมอะไรก็แล้วแต่ให้เพียบพร้อมไปแล้วเนี่ยนะแล้วค่อยไปเสนอ สภาปฏิปฏิรูป แต่ว่ามีข่าวใหม่เล็กนิดเดียวบอกว่าที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติมีการเร่งรัดกระบวนการนี้ให้มันเร็วขึ้น
อืม
คือผมรวบรัดเลยก็เลยจะให้มันเสร็จสักวันที่สามเมษายนเลย
โอ้
นะฮะ
ค่ะ
นะจะให้
ไม่ต้องสิบเจ็ดละ
ไม่ต้องสิบเจ็ดแล้วเพราะฉะนั้นมันอาจจะเร็วขึ้นสองอาทิตย์ก็ได้แล้วก็ไปเสนอไปที่สภาปฏิรูปเลยสภาปฏิรูปเขาจะได้ทำอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยเลย
โอ้
แต่ผมว่าไอ้นี่มันเป็นความรวดเร็วในกระบวนการแต่ว่าสิ่งที่น่าคิดก็คือ
อืม
อะไรที่วางเอาลายเอาไว้อะ อะไรที่วางรูปแบบการปกครองใหม่ที่จะเกิดมาในรัฐธรรมนูญฉบับที่จะก่อใหม่เนี่ย มันได้วางแนวทางเสริมสร้างมีสิ่งดีๆแก่ประชาธิปไตยไทยที่ก้าวหน้าไปข้างหน้าหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันยิ่งสร้างความยุ่งเหยิง
ค่ะ
เฉพาะส่วนตัวของผมแล้วจนมาถึงวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าการประชุมกันร่างเค้าโครงหรือการร่างอะไรต่างๆก็ดีเนี่ย มันเป็นการร่างขึ้น เพื่อจะไม่ให้มีการยอมรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อน
อืม ค่ะ
เอาเราคุยกันเล่นๆดีกว่านะ
อืม
เอ่อถ้าคุณเป็นที่ปรึกษาเนี่ย คุณก็เห็นว่ามันมีหลุมอยู่ข้างหน้าเนี่ย คุณจะไม่เตือนเหรอ
อืม
โอ้แต่หลายคนเตือนก็โดนตวาดโดนเรียกเหมือนกันนะคะ
ไม่เป็นไรนะ เออเพราะจำได้เลยอย่างง่ายๆตอนหลังสิบสี่ตุลาเนี่ย ทหารตำรวจแต่งเครื่องแบบไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่งเครื่องแบบออกไปถูกชาวบ้านกระทืบ
ค่ะ
นะ
ปีไหนคะ
ปีหนึ่งเอ่อสิบสี่ตุลาหนึ่งหก
หนึ่งหกนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตำรวจจราจร
ตอนนั้น
เดี๋ยวมีคนตกใจค่ะคุณ
ไม่มี
ฮะ
ศรี
มันมันเพราะว่ามันมีการจลาจลมีการยิงกัน อุตลุดใช่ไหมฮะ
อืม
เผากันทั้งเมือง แต่ปรากฏว่านี่ทหารตำรวจแต่งเครื่องแบบไม่ได้เนี่ย ฝ่ายที่ปรึกษาเสนอพลเอกกฤษทำไงไหม
ค่ะ
มีธีรยุทธบุญมีมันจะบวชที่วัดวัดเบญจ
อ๋อ
บอกให้ท่านเอาผ้าไตรไปไปร่วมงานบวชสิ ไตรเดียวอ่ะ
นักวิชาการเสื้อกั๊กเนี่ยนะคะ
อ่านั่นแหละ
อ่า
ก็เลขาของพลเอกกฤษเลขาฝ่ายพลเรือนท่านก็ถือผ้าไตรเทิงๆไปถวาย เท่านั้นทหารตำรวจแต่งเครื่องแบบได้
อ๋อ
<laughs> วิธีแก้มันไม่ยากหรอก
ค่ะ อ่า ไม่ยากอ่ะ
ตอนนี้ก็อันตรายนะไม่มีทหารตำรวจเพราะว่าการจราจรในกรุงเทพเนี่ย เด็กๆชั้นมมสองมสามมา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 เป็นตำรวจจราจรทั้งนั้น
อ๋อ อยู่ตามทางม้าลายที่หน้าโรงเรียนนะคะ
ใช่หมดเลยถนนใหญ่นี่เลย
เออ ซึ่งตำรวจก็ต้องพิจารณาแหละค่ะ เพราะว่าเขาจะลดบทบาทอำนาจอะไรหลายอย่างอยู่ก็ดูกันไปนะคะปปทบ
ตอนนั้นไฟจราจรถูกเผาหมด
อ๋อ ตอนนั้นไม่มีอะไรแล้ว
ถูก ถูกตีแตกหมด
ไม่เหลือแล้ว คุณบุญกลมล่ะคะ มองประเด็นการเปลี่ยนท่าทียังไง ว่ามันมีปัจจัยอะไรที่ที่มาสะกิดนอกเหนือจากที่คุณสุภเกียรติบอกว่า คืออาจจะอารมณ์เย็นลงแล้วก็ทำให้คิดได้
ไม่หรอกครับผมว่าพลเอกประยุทธ์ท่านก็มีบุคลิกอย่างนี้นะครับต้องเข้าใจท่านนะต้องเข้าใจแล้วก็สงสารท่านด้วยนะครับเพราะว่า
อ่ะ
ท่านรับผิดชอบหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์พิเศษอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อืม
มีทั้งปัญหาการเมืองปัญหาความมั่นคงปัญหาเศรษฐกิจนะครับ เพราะฉะนั้นอารมณ์มันก็อาจจะหลุดออกมาบ้างนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมเข้าใจผมเข้าใจนะว่า ไอ้ท่าทีที่เกิดขึ้นสมมติว่าถ้ามันเป็นจริงตามที่ข่าวมาว่าผู้นำรัฐบาลให้ ที่ปรึกษาทบทวนว่าถ้าหากไม่เลิกการสื่อแล้วควรจะใช้กฎหมาย
อืม
กฎหมายอะไรเข้ามาแทนเนี่ยผมถ้ามันเป็นจริงนะครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าหนึ่งก็คือว่าถูกกดดันจากต่าง
ต่างประเทศจริง
ประเทศ นะครับจากประเทศโดยสหรัฐอเมริกาและก็ ประเทศฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหลายนะครับ คือต้องไม่ลืมว่าประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะครับอย่างอเมริกาหรือสหภาพยุโรปนะครับเขามองถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพมองถึงเรื่องสิทธิมนุษยชน เป็นปัญหาหลักมากกว่าเรื่องความมั่นคงนะ
อืม
ใช่ไหมฮะเรื่องของความมั่นคงอะไรแล้วแต่สังเกตดูนะครับประเทศไทย
ค่ะ
ทำอะไรแล้วแต่ถ้ากระทบด้านสิทธิมนุษยชนด้านไอ้อะไรละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรแล้วแต่นะครับเนี่ยเรื่องเรื่องค้ามนุษย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ทันทีเลย
ค่ะ
นะฮะเป็นเรื่องใหญ่ทันทีเลย
ค่ะ
ซึ่งต่างชาติเขาถือมากนะครับ
อืม แรงงานทาส
เพราะฉะนั้น
อะไรอย่างงี้ค่ะ
กฎกฎการศึกก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำลายสิทธิเสรีภาพทำลายสิทธิมนุษยชนของคนคือหนึ่งชุมนุมก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็น
ก็ไม่ได้
แหลมออกไปหน่อยก็ออกถูกเรียกไปปรับทัศนคติอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ที่ทางต่างประเทศเขาเขามองว่ามันไม่น่าจะถูกต้องนะครับ
อืม
ประการที่สองผมว่าเรื่องความกดดันเรื่องปัญหาภายในประเทศนี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่ากฎการศึกอย่างที่พวกเราทราบก็คือว่ามัน มันโอเคละถึงแม้ว่าทำให้บ้านเมืองสงบ สงบนะครับไม่มีม็อบไม่มีอะไรแต่มันกระทบต่อเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการส่งออกเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็น่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทางรัฐบาลคงต้องอาจจะนำมาเป็นข้อพิจารณาในการทบทวนว่าเอ๊ะโลกถ้าเลิกกฎการศึกตามที่ทางภาคเอกชนโดยเฉพาะผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวเสนอไว้เนี่ย ใช่ไหมฮะไม่จำเป็นต้องเลิกทั่วประเทศหรอกนะครับเลิกเฉพาะในบางส่วนโดยเฉพาะจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
นะอย่างภาคใต้ภูเก็ต พัทยาหรือกระบี่พวกอะไรทั้งหลายที่มีแหล่งท่องเที่ยวก็เลิกซะ
ค่ะ
นะครับ วันนี้มันน่าจะเป็นผลดีมากกว่า
อืม
นะครับในการที่จะคงกฎอัยการศึกไว้
นี่มา
ค่ะ
นะครับ
มาถึงเรื่องอารมณ์ของท่านนะฮะ
ค่ะ
เราก็อยากจะเตือนท่านหน่อยนะ <laughs> ที่เราเป็นนักข่าว
แสดงความเป็นห่วงอ่าแสดงความเป็นห่วง
อ่าเพราะเรา เราเนี่ย เป็นนักข่าวตั้งแต่ท่านยังยังไม่เข้าโรงเรียนในร้อยอ่ะ
อืม
<laughs> เรา เอ่อ คือคนที่เป็นนักข่าวเนี่ยเขามีหน้าที่ของเขา คือแสวงหาความจริงและทำความจริงให้ปรากฏ
ค่ะ
นะเขาไม่มีหน้าที่ไปทะเลาะกับนายกหรอก
ตรวจสอบการทำหน้าที่ของรัฐ
อ่าก็มีหน้าที่อย่างเราเนี่ยอย่างสมัยรุ่นผมเนี่ยผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบเนี่ยนะที่สัมภาษณ์นายกเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็มีอยู่เจ็ดคนนะอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
เราก็นึกว่าเออไอ้คนเรานี่มัน ไอ้คนอีกหกสิบล้านไม่มีสิทธิ์มาถามนายกอ่ะแต่เรามีสิทธิ์อ่ะ
เหมือน
เราควรทำหน้าที่รับผิดชอบ
เหมือนถามแทน
อ่ารับผิดชอบยังไงอะไรทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วอันนี้ในฐานะที่ผมเป็นกรรมการ ของผู้สื่อข่าวอาวุโสชมรมผู้สื่อข่าวอาวุโสสมาคมนักข่าวนักพิมพ์นะฮะ เราก็บอกให้ฟังเลยว่าไอ้สิ่งที่เราสิ่งที่มันเกิดในปัจจุบันมันมีหลายเรื่อง เราก็พูดในที่ประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ว่าอะไรที่พวกเราทำไม่ถูกเนี่ยแต่ไม่ใช่ว่าเราการ ใช้สิทธิภาพไม่ถูกนะ ไปเป็นสนชบ้างไปเป็นสปชเนี่ยเราก็ด่าอุตลุดเสนอให้ปลดออกด้วยซ้ำไปนะทั้งหมดเราก็ทำไม่ใช่ว่าด้านเราไม่รับผิดชอบ
อืม
เราไม่อยากให้มันเกิดในสิ่งที่ว่า คุณเข้าไปแล้วก็ แหมไปแสวงหาประโยชน์อะไรอย่างนี้มันมันมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเราก็รู้สึกอย่างนั้น
อืม อืม
เราก็ด่าตรงๆนะมันน่ารังเกียจน่าเหยียดหยามนะ
อืม
เราก็อยู่ไอ้สิ่งเหล่านี้เราก็พูดกันไม่ใช่ไหมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เห็นใจ
ค่ะ ค่ะ
นะตอนสมัยรุ่นผมเนี่ยนะคุณหญิงนะ
ค่ะ
คุณพระบรมราชรารูนเนี่ยเป็นตาของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
ค่ะ
สมัยจอมพลปโอ้โหพอท่านเจอนักข่าวนี่ท่านสั่น
ตื่นเต้นนะฮะกลัว
ท่านกลัวท่านเอาถมน่ากลัวจะตายเจอนักข่าว
จะมา อ๋อ
คือในยุคที่ผมทำข่าวหมายนะครับมา ก็หลายท่านนะครับตั้งแต่พลเอกเปรมพลเอก ประยุทธ์จารุมณี พลเอกอาทิตย์พลเอก วิกเขียวพลเอกสุกินดาวิกจอมาในผมเห็นว่าพอในบรรดาผบในช่วงที่ผม ทำเนี่ยมีพลเอกอาทิตย์ที่แสดงท่าทีค่อนข้างจะแข็งกร้าวนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ถึงกับพลเอกประยุทธ์นะครับพลเอกประยุทธ์เอ้ยพลเอกอาทิตย์เนี่ยจำได้เลยในช่วงหนึ่งที่ท่านพอท่านไม่ไม่พอท่านไม่พอใจนักข่าวน่าจะเป็นมติชนนี่แหละ
อืม ค่ะ
ท่านท่านห้ามเข้าหน่วยเลย
โอ้พลเอกอาทิตย์อะนะคะ
นะครับ อ่าพลเอกอาทิตย์กำลังเด็กท่านห้ามเข้าหน่วยเลย
ค่ะ
ห้ามเข้าไปพื้นที่ของหน่วยในกองทัพภาคที่หนึ่งนี่แหละนะครับ ก็เลยทำให้มติชนทำข่าวไม่ได้ในช่วงนั้นนะครับ
อ๋อ อันนี้ผู้จัดการก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะสำนักผู้จัดการเนี่ยค่ะ
อ่า นะครับ
มีช่วงหนึ่งเหมือนกันติดป้ายไว้เลยไม่ให้เข้าเลยค่ะ
เหรอ เราไม่ให้เข้าฮะไม่ให้เข้าแต่ช่วงหลังก็ก็หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันก็โอเคนะครับ
ใช่ค่ะ ผ่อนคลาย อืม
แต่ท่านจะไม่ค่อยจะใช้อารมณ์เท่าไหร่นะครับพลเอกที่ท่านอาจจะแสดงทางสีหน้าอะไรต่างแต่ว่าการพูดคำหยาบพูดอะไรต่างท่านจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ค่ะ ไม่มี อืมนะคะ
นะครับ
มีอย่างเจ้ามุสลิมแต่ท่านดุจะตาย เราถามเขาเรียกคำถามขี้หมายัดปากนะ
ค่ะ
คือตอบก็พังไม่ตอบก็พัง
อืม
ถามตอนนั้นมีความขัดแย้งเรื่องเสียกังไง
ค่ะ
ไอ้โรงหมูอ่ะ
อ่า แล้วทำ ท่านทำไงคะ
เจ้าพอ
พอเจอคำถามแบบนี้แก้ปัญหายังไง
พอเราเราถามบอกว่าท่านครับ เออรู้สึกว่าเรื่องหมูนี่มันเกิดความขัดแย้งในครมนะ ท่านตอบไงไหม เฮ้ยเรื่อยถามนี้ดีกว่าวะ
อืม
<laughs> จบเลย
อ่ะ ก็ ก็ไม่ได้ต่อความยาวสาวความยืดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่ว่าแหละค่ะ อาจจะความกดดันหลายอย่าง ที่ท่านบอกว่าในรัฐบาลของท่านไม่เหมือนที่อื่น หลายคนก็บอกว่าก็ถ้าท่านทำเหมือนบิ๊กบังแล้วให้คนอื่นมานั่งแทนท่านอาจจะไม่ต้องรอ หรือว่าโดนแรงกดดันมากขนาดนี้ก็อย่างว่านะคะ ไม่ว่าจะฝากฝั่งไหนกับผู้สื่อข่าวน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าต่างคนต่างก็อาศัยซึ่งกันและกันนะคะ อย่ามองความเห็นต่างเป็นความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ให้มองความเห็นต่างว่าจะหาจุดปรองดองที่จะนำสู่การแก้ปัญหาร่วมกันแบบไหนอย่างไร เหมือนที่
อีกฝ่ายเขาก็มีหน้าที่ของเขา
พลเอกเปรมว่านะคะ เอ่อ ต่างคนต่างมีหน้าที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการหยิบข่าวมาคุยแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วก็เราจะได้วิเคราะห์ข่าวต่างๆร่วมกันนะคะ วันนี้คุณบุญ บุญกลมดงบังสถาน คุณสุภเกียรติธารณกุล คุณศรีอินทปันตี และดิฉันอรุโนไทยศิริบุตรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ